สวัสดีครับ มาดูวิธีการประกอบใช้งานปืนฉีดน้ำแรงดันสูงยอดนิยม VONEU นะครับ ขนาดกระชับมือดีไม่ใหญ่มาก การใช้งานก็ตามที่โฆษณาเลยครับ คุณภาพดีราคาถูกนะครับ ยืนยันเลย ในการประกอบใช้งาน คุณหันหน้าแบตแบบนี้เสียบเข้าไปเลย โอเค เรียบร้อย ถอดปลดก็แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เสียบ เนี่ยครับ เสียงปั๊ม อันนี้ลองให้ดูเปล่าๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปลองใส่น้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ในการเริ่มต้นประกอบใช้งานก็ให้คุณหยิบตัวปืนออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นบริเวณที่เป็นสีส้มที่เป็นจุกตรงนี้ เขาก็จะอยู่กับด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นการสวมเฉยๆ สวมแบบนี้เข้าไป แล้วถ้าเกิดคุณต้องการถอดคุณก็ดึงตัวนี้ลงมา แล้วก็ปลดออกนะครับ เขาจะเป็นหัวแบบใหม่ สามารถสวมได้เลยตรงนี้จะมีโอริงอยู่นะครับ โอริงเล็กๆ นุ่มๆ ตรงนี้จะป้องกันน้ำไม่ให้ออกนะครับ จะเป็นโอริงที่คล้ายๆกับฝักบัวนะครับ ส่วนแรกนะครับ ก็ให้คุณประกอบฝั่งนี้เสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็เข้ามาประมาณนี้นะครับ ลึกสุดเลยเนี่ยครับ โอเค ลึกๆแบบนี้ หลังจากนั้นคุณก็หมุนเกลียวประกบ เขาก็จะดันหนีบกันจนแน่นพอดีนะครับ โอเค เรียบร้อยแน่นแล้วนะครับ นี่เขาหนีบกันเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้นะ เขาออกแบบมาให้หนีบกันพอดีตรงนี้ดึงไม่ออกแล้วนะครับ แน่นๆพอดี หลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็สวมกับที่กรองนะครับ ตัวนี้จุ่มใส่ถังใส่ภาชนะอะไรก็ได้ สวมให้แน่นๆนะครับ น้ำขาเข้าตรงนี้เขาจะเป็นการสวมยาวๆนะครับ ก็สวมให้สุดเลย จะค่อนข้างแน่นนิดนึง ถามว่าควรจะมี cable tie ไหมอาจจะไม่ต้องครับ สวมแบบนี้เลยครับ สวมให้สุดๆเท่าที่เราจะสวมได้นะครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ สายยางจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราสามารถเอาตรงนี้มาสวมเข้าไปได้แล้วนะครับ แล้วบริเวณตรงปลายนะครับ เขาจะมีหัวมาให้สามหัวนะครับ หัวแรกก็คือหัวฉีด ซึ่งเป็นแบบแบนๆเนี่ยครับ จะออกเป็นลักษณะเป็นแบนนะ แล้วก็อีกหัวหนึ่งสีแดงก็จะเป็นหัวกลมนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นฉีดฟอง ตัวนี้เป็นฉีดฟอง ซึ่งเขาจะออกมาตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถสวมเข้าไปได้มีสามหัว ก่อนอื่นเราก็สวมตัวแท่งเหล็กตัวปลายเหล็กตัวนี้เข้าไปก่อน เขาจะมีโอริงตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย โอริงนะครับ ไม่ต้องห่วงสวมเข้าไปก็แน่นพอดี หมุนแน่นๆก็พอนะครับ โอเค แน่นขนาดนี้ประมาณนี้ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เข้ามาปิด ตัวปืนพร้อมใช้ครับ เรียบร้อย เนี่ยครับ กดได้แล้วนะครับ แล้วบริเวณปลายตรงนี้ก็จะเป็นสลักเหมือนกันกด กดดึงเข้าดึงออกนะครับ ก็ให้คุณกดเอาไว้แล้วก็สวมหัวเนี่ยครับ กดสวมหัวสีแดง โอเคแน่นแล้วเนี่ยครับเขาไม่หลุดแล้วนะคุณสามารถหมุนตรงเนี้ยปรับมุมหาได้นะครับจะให้เป็นแบบไหนแต่ว่าตัวนี้หัวกลมเนี่ยจะไม่มีผล แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็น หัวสีขาวก็คือหัวแบน ปกติ น้ำที่ออกมาเนี่ยมันจะแบนในมุมตั้งก็ได้มุมนอนก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะ ให้เป็นแบนไปด้านไหนอยู่ที่การใช้งาน โอเคถ้าเกิดคุณต้องการฉีดฟองคุณก็ใส่น้ำยาที่เกิดฟองตรงนี้ แล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็ล็อกเช่นเดียวกัน เนี่ยครับฟองเขาจะออกไปฝั่งนี้ เขาจะจัดการของเขาเองนะครับคุณก็แค่เติมน้ำยาเท่านั้น เท่านี้เองครับคุณก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับลองดูเนี่ย การประกอบก็มีเพียงเท่านี้ประกอบไม่ยากคุณสามารถประกอบแล้วก็ใช้งานได้เลยมันดึงไม่ออกนะครับถ้าเกิดคุณไม่กดเนี่ยจะดึงไม่ได้คุณจะต้องกดตัวนี้เข้ามาก่อน กดเข้ามาแล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็ใส่หัวที่คุณต้องการใช้งาน กด แล้วก็สวมเข้าไปให้สุด แล้วก็ล็อกดึงไม่ออกครับเพราะว่าตรงเนี้ยเขาใช้หลักการของการ ดัน เนี่ย ดันลูกปืนไปหนีบนะครับแบบนี้นะ เป็นหลักการที่ออกแบบมาได้ดีดันลูกปืนไปหนีบเรียบร้อยเนี่ยครับ โอเคสวมแล้วก็ดันนะครับ ใช้งานได้แล้ว ฝั่งนี้ถ้าเกิดคุณพร้อมใช้งานคุณก็สวม กดตรงนี้แล้วก็สวม พร้อมใช้งานครับ พร้อมที่จะไปฉีดแล้ว การประกอบก็มีเพียงเท่านี้เห็นในหน้าร้านเขาบอกว่าใช้งานได้ดีคุ้มค่ามากจริงๆมีหลายรุ่นนะผมเลือกรุ่นนี้มาเพราะว่า ค่อนข้างเขียนเอาไว้ดีค่อนข้างรีวิวดีก็เลยสั่งซื้อมาใช้งานเองแล้วมารีวิวด้วยนะครับ
ทดสอบการใช้งานนะครับ จุ่มน้ำทิ้งลงไปแบบนี้เลยตามคลิปนะครับแล้วก็ในส่วนของปลายด้านนี้สีส้มนะครับก็สวมเข้าไป เปิดใช้งานครับ นะครับออกมาแล้วนะครับกดแล้วก็สวม หัวสีขาวจะเป็นแบบ แบบนี้เนี่ยครับ เป็นทรงนี้บริเวณนี้จะแรงมากนะครับตัวนี้เจ็บมือได้เลยดันริมๆนะครับสองฝั่งเลยแต่ตรงกลางไม่เท่าไหร่เนี่ยจับได้นะครับลองมาเปลี่ยนอีกหัวหนึ่ง เป็นหัวสีแดงนะครับตัวหัวสีแดงก็จะแรงมาก ออกเป็นแบบแหลมๆแบบเนี้ยจับไม่ได้ตัวนี้แรงมากเจ็บมือได้เลยโอ้เจ็บตัวนี้เจ็บมือได้เลยนะครับแรงจริงๆสุดท้ายจะเป็นที่ฉีดฟองเราก็แค่ใส่อะไรก็ได้แชมพูซันไลท์อะไรพวกนี้นะครับได้หมดเลยก็สวมเข้าไปเราสามารถที่จะฉีดให้ฟองออกมาแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้ ล้างรถฉีดฟองอะไรพวกนี้ออกมาได้หมดนะครับ
มาลองล้างแอร์กันบ้างนะครับ ล้างแอร์ด้านนอกจะเห็นว่าโอ้โห หายเกลี้ยงเลย ความสกปรกเกือบหมดเลยนะครับ ค่อนข้างแรง แต่ก็เสียงดังนิดนึง ลองดูด้านล่างนะครับ เราสามารถล้างพื้นแบบนี้ได้ ก็ความแรงระดับหนึ่งครับ ลองล้างตะแกรงนี้นะครับ ดูด้านล่างนะ ความสกปรกหล่นลงหมดเลยนะครับ แต่ต้องฉีดใกล้ๆหน่อย ถือว่าโอเคดี เนี่ยครับ เวลาที่เราล้างแผงคอยร้อนด้านหลังสกปรกแบบนี้เลยดูนะครับ ฉีดรอบเดียวหายหมดเลย ผมฉีดใกล้ๆนะ ด้วยความแรงเขาจะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ค่อนข้างโอ้โหได้ผลชัดเจน ส่วนตัวรู้สึกว่าประหยัดน้ำด้วยนะครับ เนื่องจากว่าน้ำที่ออกมาค่อนข้างบางแต่ว่าแรงนะครับ เราจะเห็นว่าฉีดรอบเดียวสะอาดเลยโดยทันทีนะครับ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วสำหรับการทำงาน การใช้งานเครื่องนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ด้วยราคาไม่แพง เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิม เราสามารถเอามาล้างแบบนี้ได้เลยล้างได้ทุกอย่างนะครับ สังเกตดูจะเห็นทะลุอีกฝั่งหนึ่งที่เห็นเป็นเงาเนี่ยคืออีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ทะลุหมดแล้ว ล้างรอบเดียวเท่านั้นสะอาดมากนะครับ ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อมาใช้งานเองที่บ้าน โดยรวมก็ตามที่โฆษณาเลยครับ ได้ฟังก์ชันต่างๆ คุ้มค่ากับการใช้งานด้วยความแรงของน้ำที่ดี แต่แบตเตอรี่ก็อยู่ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ไม่ได้นานนะสำหรับท่านใดที่จะเอามาใช้งานหนัก หรือไม่ก็ใช้เวลานานแนะนำให้ซื้อรุ่นที่แบตสองก้อนนะครับ จะได้สลับกันใช้ ก็ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ